สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยๆ พร้อมใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ มาชม Toyota Corolla Altis นะครับ รถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ คันนี้รถบ้านแท้ มือเดียวดูแลศูนย์จนปัจจุบันนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ชุดแต่งรอบคันสีสวย ภายในงามภายนอกงาม มือเดียวดูแลมาดีมากๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบอัลติสทนทานใช้ง่าย กว้างขวางนั่งสบาย มาได้เลยครับ อยู่มินบุรีครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สี่พันสองร้อย ผ่อน สี่พัน ต้นๆนี่แหละครับ ผ่อนได้ หก ปี เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างไม่ดังครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ ดูแลศูนย์จนปัจจุบัน เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ ดูแลสภาพดีดูแลศูนย์นะครับ รถที่พร้อมใช้แบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ จัดสดจะผ่อนเตรียมตัวนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ผ่อน สี่พัน ต้นๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย อึดถึกทน กว้างขวางนั่งไปไหนก็ได้ครับคันนี้นั่งไกลๆก็สบายตัวนะครับ ชมเช็คทดลองขับนะครับ รถไม่เคยชนหนักอัดต่อพลิกคว่ำยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ ดูแลสภาพมา พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน เอกสารครบนะครับ ใครชอบอัลติสนะครับ มาแล้วครับ รถสวยๆ เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนครับ ดูได้เช็คได้ ทดลองขับได้เลยครับ อะไรเยอะ อะไรมีแท้เทียบเทียมนะครับ ทนทานเป็นลำดับต้นๆแน่นอนนะครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ ห้ามถามว่าใช่อดีตแท็กซี่หรือเปล่า ห้ามถามแล้วนะครับ แจ้งชัดแจ้งตรงไม่มีหมก ไม่ก็แท้ก็แจ้งตรงนะครับสามแสนหนึ่งหมื่นกิโลเมตร
หน้าเดิมท้ายเดิมครับรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ
ก็ดูแลศูนย์สภาพดีๆแบบนี้นะครับสีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ชมเช็คทดลองขับมีนบุรีจัดส่งให้ได้ทั่วไทยใครหารถสวยๆใช้งานนะครับมาแล้วครับรถสวยประวัติชัดเลยครับเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ
ฝากไว้พิจารณานะครับกับ Toyota Corolla Altis รถบ้านแท้อึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบายกว้างขวาง อะไหล่หาง่าย ใช้ได้ที่ไหนใช้ได้ตลอดครับคันนี้สมบูรณ์สุดๆเลยครับ
สภาพดีราคาน่าสนใจนะครับ ผ่อน สี่พัน ต้นๆนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาท มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ ห้องเครื่องก็เนียนๆเลยนะครับ ดูแลเก็บงานเช็คระบบมาเรียบร้อยแล้วครับ